ต่อมาพระพุทธองค์จึงได้ตั้งเขาเป็นอุบาสกผู้เลิศทางด้านผู้ถวายโภชนะอันน่าชอบใจนับแต่นั้น ซึ่งท่านก็ได้ถวายภัตตาหารแด่สงฆ์และพระพุทธเจ้าแบบนี้อยู่เป็นนิจ ต่อมาพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายเข้ามาและให้จดจำว่าอุคคเศรษฐีเป็นคนที่มีธรรมอันน่าอัศจรรย์และไม่เคยมีมาก่อนถึงแปดประการ จากนั้นก็เสด็จกลับวิหารในที่นั้น ต่อมารุ่งเช้าก็ได้มีภิกษุรูปหนึ่งได้ไปบิณฑบาตที่บ้านของเขา เมื่ออุคคคฤหบดีมานั่ง ภิกษุรูปนั้นจึงถามว่าคฤหบดี พระพุทธเจ้าทรงรองรับท่านว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมอันน่าอัศจรรย์แปดประการ ธรรมพวกนั้นคืออะไรบ้างหรือ อุคคคฤหบดีจึงตอบว่ากระผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพระองค์รองรับธรรมข้อไหน แต่กระผมจะขอเล่าถึงธรรมอันน่าอัศจรรย์แปดประการที่เกิดกับกระผมให้ฟัง ขอท่านโปรดฟังเถิด กระผมจะเล่าให้ฟัง ความอัศจรรย์อย่างที่หนึ่ง ครั้งแรกที่ได้เห็นพระพุทธเจ้ามาแต่ไกล จิตของกระผมก็เกิดความเลื่อมใสในทันที อย่างที่สอง เมื่อกระผมเข้าไปนั่งใกล้ พระศาสดาได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ไปตามลำดับ ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมและขอถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต อย่างที่สาม ข้าพเจ้าเคยมีภรรยารุ่นสาวสี่คน จึงไปบอกพวกนางว่าใครอยากเอาทรัพย์ไปทำบุญ หรือกลับไปอยู่กับญาติ หรือต้องการอยู่กับชายอื่น ก็จะยกพวกนางให้กับชายผู้นั้นไปเลย ภรรยาคนแรกจึงไปขอแต่งงานกับชายอีกคน ข้าพเจ้าก็เชิญชายคนดังกล่าวมาจัดพิธีแต่งงาน กรวดน้ำจากน้ำเต้า ยกภรรยาให้กับเขา ในขณะที่ยกภรรยา จิตของข้าพเจ้าก็ไม่ได้หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อยประการที่สี่ ตระกูลของข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติมาก ข้าพเจ้าก็ได้นำทรัพย์เหล่านั้นมาแจกจ่ายเป็นทานให้กับผู้มีศีล กัลยาณธรรมทั่วไป อย่างที่ห้า ไม่ว่าจะเข้าไปหาภิกษุรูปใดก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะเข้าไปหาด้วยความเคารพเท่านั้น ไม่เคยเข้าไปหาด้วยความไม่เคารพเลย อย่างที่หก หากภิกษุรูปนั้นแสดงธรรมแล้วก็ ข้าพเจ้าก็จะตั้งใจฟังด้วยความเคารพอย่างแท้จริง และหากรูปไหนไม่แสดงธรรมแล้วก็ ข้าพเจ้าก็จะแสดงธรรมแก่ท่านเอง อย่างที่เจ็ด เทวดาทั้งหลายมักมาหาข้าพเจ้าและบอกว่าธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั้นดีแล้ว ข้าพเจ้าก็จะบอกเทวดาเหล่านั้นว่า ถึงท่านจะบอกหรือไม่บอกก็ตาม ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั้นดีแล้วจริงๆ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้รู้สึกมีความใจฟูหรือว่าความถือตัวเกิดขึ้นเลย อย่างที่แปด ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นโอรัมภาคียะสังโยชน์ห้า คือสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้าอีกแล้ว ก็คือท่านประกาศตัวอ้อมๆว่าเป็นพระอนาคามีถึงได้ถือพรหมจรรย์ ซึ่งทั้งหมดนี้คือความอัศจรรย์ทั้งแปดที่เกิดกับท่าน จากนั้นภิกษุรูปนั้นก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงรับรองว่าสิ่งที่อุคคเศรษฐีกล่าวมาถูกแล้ว และให้พุทธสาวกทั้งหลายจำเรื่องของเขาไว้ในที่นั้น